สวัสดีครับสำหรับวิธีการรับประทานเจลสารอาหารบำบัดนะครับ ก็ ไม่ยากเลยครับง่ายเพียงนิดเดียวนะครับ อันนี้นะครับเป็นซองสำหรับ การที่จะรับประทานสารอาหารบำบัดนะครับ วิธีการนะครับไม่ยากเลยครับ ซองก็จะเป็นซองแบบฟลอยด์ที่ ผลิตมาจาก ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีการซีลมาถึงห้าชั้นเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ เขาออกแบบมาให้มีหยักตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเด็ด นะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็น VIS นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ที่ใช้สำหรับฟื้นฟูดูแลดวงตาของเรานะครับ อ๋อเราก็สามารถที่จะเด็ดตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเด็ด แล้วก็ดูดได้เลยนะครับ ภายใน สิบห้า วินาทีนะครับ สารอาหารก็จะเข้าสู่กระแสเลือดนะครับไม่ต้อง ดื่มน้ำตามนะครับแล้วก็ สามารถที่จะพกพาไปได้สะดวกนะครับ ในที่ต่างๆนะครับ นี่ก็อยู่ในรถนี่เราก็สามารถที่จะ เอามาเด็ดแล้วดูดได้ทันทีเลยนะครับ